สนับสนุนโดย เจ ไอ บี ครบเครื่องเรื่องไอที Acer ASUS Deva Natural คอมไทยระดับโลก Neolution Corsair Gigabyte และ Face Studio
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา ThxCom และผมไอซ์ ThxCom ครับ อยู่กับพวกเรามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นเมนบอร์ดตัวที่หลายๆคนเนี่ยเรียกร้องเข้ามาว่าเฮ้ยอยากจะดูครับพี่อยากจะเห็นครับพี่หาซื้อได้ที่ไหนฟังก์ชันมีอะไรบ้าง อยากจะเห็นความแรงของมัน เพราะชื่อของมันนั่นแหละฮะ godlike Gaming บางคนแปลคำนี้นะ เทพเจ้าชอบเล่นเกม บ้าเปล่า น่าจะนะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวน่าจะเปรียบเปรยเสมือนกับว่า Godfather อะไรประมาณนี้เทพเจ้าแห่งการเล่นเกม อะไรทำนองนั้นนะครับ ซึ่งมันมีรีวิวมาแล้วแหละ หลายที่ครับ เพราะว่ามันออกมาสักพักหนึ่งแล้ว อย่างที่บอกไปนะครับ แต่รีวิวจากที่อื่นอาจจะเป็นเหมือนกับว่าไม่สุดเท่าที่เราทำนะครับ จริงๆแล้วเราก็อาจจะทำไม่สุดหรอก <laughs> แต่เราก็ชอบพูดโอ้ไปงั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูครับเมนบอร์ดตัวท็อปๆอย่างนี้ต้องใช้ ซี พี ยู ตัวใหญ่ๆ อย่าง ห้าเก้าหกศูนย์ X นะครับแล้วเดี๋ยวแรมเราก็จะจัดแบบเต็มเหนียวมาให้ การ์ดจอก็จะใช้เต็มเหนียวเหมือนกัน ลองดูซิพร้อมกับ OC Guide มันจะไปได้สุดขนาดไหนนะครับสำหรับชุดในวันนี้ดูกันครับวันนี้กับตัวนี้แหละฮะ MSI X เก้าสิบเก้า A godlike Gaming ตัวกล่องค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นฟีเจอร์ อ่า ที่สำคัญ เปิดฝาดูไม่ได้ มันต้องสไลด์ออกด้านข้างแบบนี้ ปึ๊บ อ่ะ โอ้โห แค่กล่องก็บอกได้แล้วนะครับว่าอลังสุด อืม อือหือ โอ้โห อ่ะ ดู bundle ก่อนครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะว่าฟีเจอร์การใช้งานเพียบ ของ bundle ก็มักจะเพียบตามทีละอย่างเลยครับ เราดูอย่างแรกพร้อมๆกันครับ ของมันต้องมีครับ ก็คือชุด Manual User Guide พร้อมกับแผ่น Software Driver ถัดมาเป็น Door Hanging นะครับ แขวนที่กลอนประตู แล้วก็ SATA Sticker Label สติกเกอร์โลโก้ plate ครับ Gaming Series มังกรผงาด ฝาปิดด้านหลัง Back Panel นะครับ สวยงาม ข้างในเป็นฟอยล์โฟมสีดำด้วย แล้วก็ MSI M Connector ลงเมนบอร์ดพร้อมกับ MSI V Checkpoint อีกหนึ่งชุด สาย SATA สามจุดศูนย์ เป็นสายดำหัวดำครับ ให้มา สิบ เส้น Bridge on สอง way SLI นะครับ มีทั้งหมด สี่ เส้น สั้น สอง ยาว สอง แต่ไอแบบสั้นเนี่ยจริงๆ มันก็ยาวๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอยาวเนี่ยมันก็ยาวๆเข้าไปใหญ่ อันนี้เป็นเสาสัญญาณ Antenna Wi-Fi ครับ Wireless Receiver ให้มา สอง เสา ชิ้นนี้สำคัญเลยนะครับ เป็น bundle พิเศษสำหรับคนที่ใช้พอร์ต ยู ทู เขาให้เป็นการ์ดอะแดปเตอร์นะครับไฮบริดแปลงจาก เอ็ม ทู มาเป็นหัว ยู ทู ครับ ให้มา หนึ่ง อัน อันนี้เป็นแจ็คแปลงนะครับ จาก หกจุดสาม มิลเป็น สามจุดห้า มิล เป็นแจ็คสีทอง ใช้ตรงไหนเดี๋ยวได้รู้ และสุดท้ายครับ ชิ้นนี้เป็น Premium Bundle เลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง โอ ที จี ฝั่งนี้จะเป็น สามจุดหนึ่ง Type C ครับ อ่า และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น Micro ยู เอส บี ครับ ไซส์ แปด Gigabyte ให้ไปเลยครับ มาถึงคิวของตัวเมนบอร์ด อ่า และหลายคนเห็นหน้าค่าตากันไปแล้วครับ โทนสีเป็นดำซะเยอะ แต่ก็ตัดด้วยสีแดงที่เป็น plate cover ต่างๆนะครับ ดูแล้วก็เป็นสไตล์ gaming แน่นอนครับ ชัดเจนกับความเป็น MSI Form Factor เป็น eATX นะครับ ก็คือ เอ็กซ์ สิบ เอ ที เอ็กซ์ สังเกตตรงนี้เลยจุดสุดท้ายมา แล้วก็เพิ่มอีกประมาณ หนึ่ง นิ้ว สีของ พี ซี บี จะเป็นโทนสีดำด้าน Socket ซี พี ยู ตัวนี้ครับ เป็น แอล จี เอ สองพันสิบเอ็ด เวอร์ชันสาม ตัวล็อก ซี พี ยู จะเป็นสี Black Chrome โครมดำนะครับ เพื่อให้เข้ากับความสวยหรูของตัวเมนบอร์ด ชุดภาคจ่ายไฟเป็น Super Flight Choke นะครับ ทั้งหมด สิบสอง เฟสดิจิตอล มี heat sink ช่วยในการระบายความร้อนครับ สอง ชุดตรงนี้นะครับ มี heat pipe หนึ่งเส้นอยู่ตรงนี้ สำหรับแรมพิเศษมาก ๆ ครับสำหรับบอร์ดตัวนี้ Maximum สูงสุดใส่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นสล็อตสีดำทั้งหมดเลย ดี ดี อาร์ สี่ Quad Channel นะครับ bus สูงสุด สามพัน เมกะเฮิรตซ์ไซส์แรม Maximum ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อธิบายกันนิดนึงครับ ให้คลายข้อสงสัยเพราะเราก็สงสัยเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณจะเห็นแรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ซี พี ยู ที่คุณใช้ต้องเป็นตระกูล Xeon Family เท่านั้นนะครับ ถึงจะเห็นแรมเกิน หกสิบสี่ กิกได้ ซึ่งถ้าเกิดเป็น i เจ็ด Core Extreme ทั้งหลายแหล่สูงสุดอย่างตัว ห้าเก้าหกศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ย มันก็เห็นสูงสุดแค่ หกสิบสี่ กิก เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้บอร์ดตัวนี้เห็นแรมเกิน หกสิบสี่ กิก ใช้ ซี พี ยู ตัวไหนกระซิบบอกหน่อย จริงๆ Xeon เราก็มี แต่ว่าเราไม่มีแรมขนาดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะลองยังไงว่ามันจะได้จริงไหมนะ โอเคครับ Expansion Slot เมนหลักครับเป็น พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สิบหก ทั้งหมด ห้า สล็อต แต่ถ้าเกิดคุณต้องการใส่การ์ดจอนะครับได้หมดนะครับ สอง way สาม way และ สี่ way เอส แอล ไอ ได้ทั้งหมดเหมือนกันถ้าเกิดใช้ ซี พี ยู สี่สิบ เลน แต่ถ้าเกิดเป็น ซี พี ยู ยี่สิบแปด เลน ได้แค่ สาม way นะครับ สล็อตนี้อย่าไปมองมันที่เหลือนะครับ Support สี่ way เอ็ม ทู slot นะครับใส่ได้ สาม ไซส์ สี่สิบสอง หกสิบ แล้วก็ แปดสิบ ถ้าเกิดคุณใช้การ์ด เอ็ม ทู ดูนิดนึงเพราะว่ามันจะแชร์ bandwidth มาจากสล็อตนี้นะครับ พี ซี ไอ อี สล็อตนี้เลย เพราะฉะนั้นสมมุติจาก สิบหก เอ็กซ์ มันจะเหลือ แปด จาก แปด มันจะเหลือ สี่ ตรงนี้สังเกตนิดนึงนะครับ ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็น ภายใต้ cover มันเป็น บี ที Module นะครับ หรือว่า Bluetooth Module เป็นการ์ดนะครับ built in มาให้เลย SATA สามจุดศูนย์ พอร์ตทั้งหมด สิบ พอร์ต แล้วก็ SATA Express ครับ อีก หนึ่ง พอร์ต โอ ซี Button ของ MSI ตัวนี้ก็มีนะครับ ผมเหมาเรียกเลยครับ ทุกแบรนด์ผมเรียก OC Button หมดอะนะฮะอ่ะ เป็น OC Genie นะครับ สวิตช์หนึ่งตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เปิดตัวนี้ Reset ข้างๆ OC Genie มันจะมี Dip Switch เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สอง ขึ้นเป็นหนึ่งนะครับ ลงเป็น สอง แบบนี้ ถ้าเกิดเกียร์หนึ่งเหมาะสำหรับคนที่ใช้ซิงค์ลมหรือว่าซิงค์เดิม ถ้าเกิดเป็นเกียร์สองครับ เหมาะสำหรับคนที่ใช้ชุดน้ำหรือมากกว่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณกดไปเนี่ยก็ดูเอาครับ คุณใช้อะไรเกียร์หนึ่งหรือเกียร์สอง มันก็จะ overclock น้อย overclock มากแล้วแต่ข้างล่างเป็น V checkpoint นะครับ ใช้คู่กับ bundle ที่แถมให้มาเสียบจิ้มกับมิเตอร์วัดไฟ แอล อี ดี เซเว่น segment สอง ตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับ นานๆจะเห็นสักทีหนึ่งที่เป็น cover สีดำแบบนี้ดูดุดีฮะ Sound on board ไม่ธรรมดานะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้ เพราะว่าเขาใช้เป็น Audio Boost สาม Pro Nahimic Audio Capacitor เป็น Nichicon ทุกตัว และที่สำคัญครับแยกลายปริ้นแน่นอนอยู่แล้วมีไฟด้วย ตรงนี้จะมี Dip Switch อีก หนึ่ง อันนะครับ ปรับขึ้นปรับลงให้เลือกระหว่าง Audio Front Panel สำหรับเสียบหูฟัง หรือปึ๊บอ่ะเลือกมาเป็นแจ็ค หกจุดสาม มิลหลัง Back I O Panel Back I O Panel พอร์ตเชื่อมต่อก็เด่นไม่แพ้กันนะครับ ซ้ายมือสุด พี เอส ทู ของเมาส์และคีย์บอร์ดเป็นสีแดงสวยงามครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ตรงนี้ สอง พอร์ต Clear CMOS ครับ สวิตช์เล็กๆ ตรงนี้ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ด้านบนเป็น Type A ด้านล่างเป็น Type C ครับ แล้วก็ สามจุดศูนย์ อีก สี่ พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับ คู่กันตรงนี้เป็น Dual Killer LAN นะครับ พอร์ตละ หนึ่งพัน เมกะบิต per sec สำหรับ Wi-Fi เขาให้เป็น เอ ซี เค มาเลย ตรงนี้ครับ แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะบิต per sec เสานะครับ ใช้คู่กับ bundle เลย ตรงนี้นี่แหละฮะ bundle นี้ก็แถมมาเป็นแจ็คแปลงอะแดปเตอร์นะครับ หกจุดสาม เป็น สามจุดห้า สำหรับ Headphone ใช้คู่กับ Dip Switch ของ Sound on Board ด้วย และสุดท้ายครับ Audio Jack เจ็ดจุดหนึ่ง Channel เป็นแจ็คทองหมด แล้วก็ตรงนี้ เอส พี ดี ไอ เอฟ ครับ Optical แค่นี้ยังไม่พอที่ว่าสุดนะครับ แถมอีกนิดนึงเรื่องของ Sound on Board อ่าเป็น Audio Boost สาม Pro Nahimic นะครับ ที่สำคัญเนี่ย เรื่องของเสียงนะครับ เป็น สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ สามสิบสอง บิต เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะทำงานด้านเสียงไม่ว่าจะอัดนะครับ หรือจะแบบทำงานแบบตัดต่อเพลงนู่นนี่นั่นชัดเจน รวมไปถึงการเล่นเกม ฟังเพลงดูหนังได้หมดเลย ซาวที่มันแยกมาเนี่ยเป็นการ์ดเนี่ยบางทียังไม่ถึงนะ ยังเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เค ยี่สิบสี่ บิตกันอยู่เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยซาวแบบนี้แล้วก็ Wi-Fi เอ ซี เค แบบนี้มีอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับเมนบอร์ดเป็นตัว Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ Gaming เอ็ม เก้า เอ ซี เค เรารีวิวไปนานแล้ว ลองย้อนกลับไปดูได้สำหรับคนที่จะเล่นตัว Skylake Gen หก อ่ะ อีกหนึ่งเรื่องครับ ตัวนี้มีความพิเศษเรื่องของไฟ Mystic Light นะครับ ปรับแสงได้ปรับสีได้ผ่านซอฟต์แวร์ มันจะซ่อนอยู่ตามใต้ cover ต่างๆ ใต้ Heatsink ใต้แผงตรงนี้ เดี๋ยวจะลองปรับให้ดู แต่ขอเวลาประกอบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะได้รู้ด้วยว่า OC Guide เป็นยังไง อ่าสำหรับไฟครับ Mystic Light นะครับ มันจะเป็นไฟ แอล อี ดี กระจายอยู่ทั่วบอร์ดใต้ cover ต่างๆนะครับ ก็ปรับได้ครับ ผ่านแอปที่มีชื่อว่า Gaming App ในโหมด แอล อี ดี ประกอบเสร็จก็เข้าหน้า BIOS ครับ เซตง่ายๆ ตามนี้ อย่างแรกเลยสิ่งที่คุณต้องทำคือเปิด expc นะครับ แล้วก็มาที่ โอ ซี Mode ตรงนี้ เซตตามนี้เลยนะครับ ตั้งเป็น Advanced ก่อนนะครับสำหรับ Simple slash Advanced Mode เสร็จปุ๊บ All Core ปล่อยไว้ Ratio ซี พี ยู ผมวิ่งได้ประมาณนี้ครับ สี่จุดเจ็ด ถึง สี่จุดเก้า แต่ถ้าจะเอาจริงๆแล้วไฟเลี้ยงไม่เกิน หนึ่งจุดสี่ โวลต์ก็ สี่จุดเจ็ด ครับ ตั้งเป็น สี่สิบเจ็ด Ratio Mode ตั้งเป็น Fixed Mode ล็อกตัวคูณนั่นเอง โอ ซี Genie Function ปล่อยไว้ครับ By on board button ถ้าเราไม่ไปกดไม่ไปยุ่งกับมันค่ามันก็จะไม่เปลี่ยนแปลง ถัดลงมาอันนี้ Ring Auto ไว้ครับ เดี๋ยวให้มันเซตเองนะฮะ Base Clock ครับ เป็น B Clock นั่นแหละ ก็คือ หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์เหมือนเดิม ถัดลงมาอันนี้ ดี แรม Frequency Clock นะครับ ก็ Auto เอาไว้ Frequency ตรงนี้ สามพันสองร้อย เพราะว่ามันสุดแล้วครับนะฮะ Support สุดและสูงสุด ถึงแม้ว่าเราจะใช้แรมตัวที่เป็นตัวโหดนะครับ อย่างตัว Team Group สามเจ็ดสามสาม ก็ตาม แต่ว่าเราสามารถเล่นเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้อ่า ดี แรม Timing Mode ผมตั้งไว้ลิงก์นะครับ สี่ ตัว Cross Channel ลิงก์กันหมดเลย Advanced ดี แรม Config ก็เข้าไป ผมตั้งเป็น ซี แอล สิบห้า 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 สามสิบห้า นะครับ สอง ที ข้างบนสุดนะฮะ สี่ห้าศูนย์ เพื่อที่จะบีบเอา bandwidth เพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราวิ่งแค่ bus สามพันสองร้อย เอง ขำๆ ได้อยู่แล้วนะครับ ซี แอล สิบห้า เนี่ย ที่เหลือผมชิวๆหมดเลยครับ auto ปล่อยทิ้งไว้ V-Core ครับ นี่เห็นไหมฮะ หนึ่งจุดสามเจ็ด เท่านั้นเองนะครับ ไม่ข้าม หนึ่งจุดสี่ กำลังดีครับ แล้วก็ไฟแรมครับ ผมตั้งเป็น หนึ่งจุดสามห้า ทั้งสอง Channel ทั้งสี่ Channel เลยนะครับ สอง ตัวนี้ ตัวแรกเป็น Channel เอ บี ตัว สอง เป็น Channel ซี ดี นะครับ แค่นี้เองครับที่เราตั้ง ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เข้าไปเซตตรงนี้นิดนึง ซี พี ยู Feature นะผมไปปิด C State เป็น Disable แค่นั้นครับ ที่เหลือผมปล่อยทิ้งไว้หมดเลย จริงๆ นะฮะ แล้วก็ลองเลยครับ เอฟ สิบ มันจะถาม yes no change setting info ไหม yes ไปเลยครับ enter รอบูตแป๊บเดียว มาแล้วครับ เข้า Windows แบบง่ายๆฮะ เพราะผมไล่มาแล้วนั่นเอง มันจะยากตรงไหนการ overclock เออ หลายคนกลัวครับ อย่าไปกลัวฮะ เช็คกันนิดนึงนะครับ ก็เช็คชื่อกันไป ตรงนู้นครับ ซี พี ยู เป็น i7 ห้าเก้าหกศูนย์ X Haswell E ไฟเลี้ยงเราตั้งไว้จาก BIOS เนี่ย หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ โชว์จริง หนึ่งจุดสามหกเจ็ด โวลต์กำลังดีนะครับ ไม่เกิน หนึ่งจุดสี่ อย่างที่บอกไปฮะ ไม่ร้อนเกินแล้วก็ไม่ไม่น่ากลัวไม่อันตรายด้วย ความเร็วครับ สี่สิบเจ็ด เห็นไหมครับ ตัวคูณก็จะออกมา สี่จุดเจ็ด มันจะ drop ลงมาประมาณ สอง เมกะเฮิรตซ์ประมาณนี้ครับ เป็นทุกตัวไม่รู้ทำไมนะครับ แล้วก็ B clock หนึ่งร้อย เมนบอร์ดที่ใช้ชื่อโชว์ตรงนะครับ MSI X เก้าสิบเก้า A GODLIKE Gaming ปึ๊บ แรมที่เราใช้ครับ เป็น Team Group นะครับ ตัว Extreme สามเจ็ดสามสาม แต่เราเล่นที่ bus สามพันสองร้อย นะครับ ตามสเปคที่เมนบอร์ดตัวนี้ ดันไปได้สุดๆ เป็น Quad Channel นะครับ แถวละแปดกิก เป็น สามสิบสอง กิกครับ ซี แอล ตามนี้ฮะ บีบลงมาเลย สิบห้า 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 สามสิบห้า สี่ห้าศูนย์ สอง ที โอเค แล้วก็ลองดูครับ Cinebench อาร์ สิบห้า ทดสอบเดี๋ยวจะหาว่าเครื่องเราไม่นิ่งพอนะครับ พอจะ test ได้นะครับ run แค่ ซี พี ยู อย่างเดียวก็รู้เรื่องแล้วแหละ วืบวืบวืบเร็วครับ แป๊บเดียวเท่านั้นฮะ สิบหก ช่องตรงนี้นะครับสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้ แปด core สิบหก thread run แบบไม่ลืมหูลืมตาเลยครับ ความเร็ว สี่จุดเจ็ด กิกเนี่ย คะแนนสูงครับ พันปลายๆอยู่แล้ว ชัวร์ๆเจอ ซี แอล RAM สิบห้า bus สามพันสองร้อย เข้าไปอีก สามสิบสอง กิก โอ้โห ยังไง โอ้โห คะแนนออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ซี บี ครับ หนึ่งแปดสองสอง ซี บี แล้วก็ดูคะแนน ซี พี ยู นิดนึงครับ จาก Physics Test ของ สาม ดี Mark Fire Strike เหมือนเดิมครับ Default ตัดทุกอย่างทิ้งยกเว้น Physics ปล่อยไว้ครับ run เอาคะแนนอยากเห็น โอ้ สตาร์ท เจ็ดสิบสาม เฟรมครับเมื่อกี้ เจ็ดสิบสาม กว่าด้วยนะครับ เอเวอเรจตอนนี้อยู่ช่วง หกสิบ ปลายๆครับ เจ็ดสิบ หกสิบเจ็ด หกสิบเก้า โอ้ไม่น้อยนะฮะ คะแนนออกมาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนครับสำหรับ Physics Score คะแนนจาก ซี พี ยู ล้วนๆนะฮะ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสี่สี่ เฟรม เรียบร้อยครับ MSI X เก้าสิบเก้า A GODLIKE Gaming เอาความรู้สึกส่วนตัวจากที่เล่นก่อนนะ การปรับแต่งง่ายครับ บูตง่ายหลังจากการ overclock ที่ไฟ V-Core ขนาดนี้ หนึ่งจุดสามเจ็ด โวลต์เนี่ย กับบอร์ดตัวอื่นผมยังไม่เจอตัวไหนที่วิ่ง สี่จุดเจ็ด ได้นะครับ ตัวนี้มันทำได้เฉยเลย ที่อุณหภูมิเท่าๆกันด้วยนี่แหละ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ประมาณนี้นะครับ แรม bus สามพันสองร้อย เล่นได้ครับ แถวละ แปด กิก สี่ แถว เล่นได้เลย ก็เป็นอานิสงส์ของแรมด้วย แต่หายากครับบอร์ดที่วิ่งได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็บูตง่ายขนาดนี้ ปรับแต่งง่ายด้วย ฟีเจอร์ผ่าน ฟังก์ชันผ่านนะครับ performance ผ่านนะฮะ นิดนึงครับ เรื่องการออกแบบดีไซน์ของ cover ฝาปิดตามเมนบอร์ดต่างๆ ที่เอาอลูมิเนียมเข้ามาช่วยเนี่ย มองว่าเอออาจจะอยากจะให้ช่วยเรื่องของการระบายความร้อนที่ดีขึ้น แต่มองดีๆแล้วเฮ้ยมันดูทื่อไปนิดนึงนะครับ เอาดีไซน์เข้ามาใส่หน่อยก็ดีนะครับ บอกอันนี้ฝากบอก MSI ผ่านไป อีกหนึ่งเรื่องครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับ ลูกเล่นของ Mystic Light คุณสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ไฟที่มันซ่อนอยู่ตามรูตามหลืบต่างๆ สวยงามนะฮะ แล้วก็อีกนิดนึงครับ เรื่องนี้สำคัญมากเรื่องของระบบเสียง Sound on Board ที่ให้มาเป็น Audio Boost สาม นะครับ Pro ด้วย Nahimic ด้วย ตึมตำตึมตำกันไปเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญครับ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ที่ สามสิบสอง บิต มีบอร์ดไม่กี่ตัวนะครับที่ทำได้ msi เขาจัดมาให้ มี Wi-Fi เอ ซี เค อีกต่างหากนะครับ เป็น Dual Gigabit LAN ด้วย สุดๆ เอาเป็นว่างบประมาณ สองหมื่น บาทตรงนี้นะครับ มันจะประมาณ สองหมื่น บวกลบหลักร้อยนะครับ ไม่เกิน สองหมื่นพัน นะฮะ ผมมองว่าคุ้ม แต่อย่างที่บอกครับ ติดนิดนึงคือเรื่องของดีไซน์ของฝาครอบ cover ที่เป็นอลูมิเนียม มันดูทื่อไปนิดนึง มันตรงๆตัดๆ เออ จะควักเงิน สองหมื่น แบบเฮ้ย บางทีน่ะ ถ้าเกิดสวยเนี่ยมันจบเลย มันจ่ายเลยไงนะฮะนึกออกใช่ไหมเออ ก็ตามนั้นนะฮะ อ่ะ ซื้อได้ที่ไหนครับ เจ บี Computer Mall J D นะครับ Beauty Tech ร้านใหญ่ๆ ผมเห็นมีหมดนะฮะ ก็ลองดูครับ ฝากเอาไว้อีกหนึ่งตัว ขอบคุณ msi ด้วยนะครับ ที่ส่งบอร์ดตัวนี้มาให้กับเราได้ลองเล่น ขอบคุณ System Test Bed ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้า ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมรับฟังครับ เหมือนเดิมช่วยกันไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ สุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ